สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรีกันเนาะก็เป็นตู้ฟรีแบบรวมแล้วมีทั้งเทศกาลแล้วก็ตัวละครธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อน ตัวละครที่ออกได้เนาะก็จะมีทั้งเทศกาลเก่าแล้วก็มีใหม่อยู่บ้างเนาะ ก็ตัวละครไม่ค่อยเยอะมาก เราก็มี น่าจะเกือบหมดละ หรือมีหมดแล้วนะส่วนใหญ่น่าจะมีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ถ้าออกไม่มีได้ก็น่าจะดวงดีมาก เอาเป็นว่าวันแรกมา รอบที่แล้วตู้ฟรีคือออกเยอะเนาะรอบนี้สงสัย จะดีหรือเปล่า มาถึงเอ้ยลุงอยู่
アランカルセンテシーモ・テルセロ。このドルドーニ様が貴様をここで叩き潰してくれる。
ดอนโดนี่ กี่ทับแล้วหนอ ดอนโดนี่ร่างส้ม มีอีกตัวไหมนะ น่าจะตัวเดียวไหม แต่ก็ได้ลุงแล้วอย่างน้อยๆก็ ไม่กล้าวันทอง วันที่สอง ดูฟรี ผีเสื้อสองตัว ทอง
夫婦漫才。
<laughs> ทองมีสี่ดาวอยู่ตัวเดียวด้วยนะ อ่ะวันที่สามอ่ะ ของ ดูซิว่าจะรุ้ง ผีเสื้อค่อยๆลดลงนั่นแหละ วันแรกสาม
他人の戦いに。
วันที่สอง สองวันนี้เหลือหนึ่ง วันที่สี่มา ผีเสื้อค่อยๆลดลงวันนี้อ๋อตัวเดียว มันไม่มีแล้ว วันแรกสามวันที่สองเหลือสอง
神の名にかけ。
แล้วก็เหลือตัวเดียวละ นะวันนี้ก็ทองไปอีกหนึ่ง วันที่ห้ามา กาชา ตั้งแต่วันที่หนึ่งก็ดูเงียบๆไป และวันนี้ก็ลุงอีกครั้ง
アランカルセンテシーモ・テルセロ。
ดอนโดนี่อีกแล้วโห
このドルドーニ様が貴様をここで叩き潰してくれる。
เอ้วันแรกได้ดอนโดนี่ด้วยปะ เหมือนจะได้มา ไม่มีคนอื่นแล้วในตู้ เหมือนวันแรกจะเป็นดอนโดนี่เหมือนกันนะคุ้นๆจำผิดหรือเปล่านะ แต่ก็โอเคได้มา5ดาวอีกหนึ่งใบ วันที่6นะกาชาฟรี ออกมาสองตัวก็จริงแต่ตัวเดิมนั่น วันนี้ผีเสื้อ ตัวเดียว
魔法とアートは
วันนี้ทอง วันที่7ป่ะกาชา วันที่7ผีเสื้อ1ตัว ไม่น่ามีอะไร ทอง วันที่8นะ กดไปตู้ฟรี ผีเสื้อ ไม่น่ามีลุ้น
夫婦漫才や。
ทองไปอีก1วันที่9ก่อนการันตีมา จะมีสักรุ้งหรือไม่โอ้ไม่ เท่ากับวัน 9วันได้มา2ลุงนะ2ตัว
半端な一撃は。
เดี๋ยวไปดูการันตีกัน วันสุดท้ายเนาะการันตีมาดูว่าจะได้ใครและจะได้มากกว่า1หรือเปล่า ขอเป็นตัวละครที่ยังแบบไม่5ดับ5ที
撃て、ティブロン。
ฮาริเบลอะ ค่อนข้างดีเป็นตัวละครลิงก์ดี ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกลิงก์จะเป็น เพิ่มน้ำหอมขวดใหญ่นะ ค่อนข้างดี น่าจะตัวเดียว แต่ก็ถือว่าดูดีนะ เพราะออกเป็นฮาริเบล เป็นลิงก์เพิ่มน้ำหอมขวดใหญ่ดีเลย น่าจะเก็บไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า10วันเราได้ใครมาบ้างเนาะ ก็สำหรับ10วันในรอบนี้เนาะ เราได้ดอนโดนี่มา2 แล้วก็ฮาริเบล1 ก็ยังดีที่ว่าฮาริเบลก็ค่อนข้างดีเนาะได้ใช้อยู่ แต่ดอนโดนี่เราว่าน่า จะเต็ม หรือยังนะ ดอนโดนี่เราไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นซะด้วย อ๋อรีพอดี ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หลังป้องกัน ไม่รู้จะได้ใช้ไหม ลองรีไปเผื่อๆแล้วกัน ไหนๆก็ได้มา2อัน โอ้โห ไม่ได้ SP ซะด้วย ลิงก์ก็ ไม่รู้จะได้ใช้ไหม เมื่อเลือดเต็ม ก็สำหรับตู้ฟรีในรอบนี้เนาะ ก็เราจริงๆเราลุ้งไป2วันเนาะ แล้วก็ตัว อีกวันหนึ่งมันเป็นการันตีอยู่แล้ว รอบนี้ก็ถือว่ากลางๆเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าตัวละครที่ได้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้น เพราะว่าดอนโดนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แต่ฮาริเบลก็ถือว่าได้อยู่ เอามาเป็นลิงก์เพิ่มน้ำหอมขวดใหญ่ได้เนาะ ก็สำหรับ ตู้ฟรีรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย